นี่คือบทสรุปสั้นๆ ครับว่าสมการบัญชีมันเปลี่ยนไปยังไง เวลาเราซื้ออุปกรณ์สำนักงานด้วยเงินสด โจทย์ข้อนี้นะคะถือเป็นพื้นฐานสำคัญของการบัญชีเลย ที่จะทำให้เราเห็นภาพว่าทุกรายการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลต่อตัวเลขในบัญชียังไง แล้วทำไมทุกอย่างถึงต้องลงตัวเสมอ ประเด็นสำคัญข้อแรกเลยนะคะ เมื่อเราซื้ออุปกรณ์สำนักงาน 25,000 บาทด้วยเงินสด สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ มันก็คือการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ด้วยกันเองครับ คือเราได้สินทรัพย์อย่างหนึ่งมาซึ่งก็คืออุปกรณ์สำนักงาน แต่เราก็ต้องจ่ายสินทรัพย์อีกอย่างออกไป นั่นก็คือเงินสดของเรานั่นเอง ข้อที่ 2 ผลกระทบต่อสมการบัญชีก็คือ สินทรัพย์ที่เป็นอุปกรณ์สำนักงานเนี่ยมันเพิ่มขึ้น 25,000 บาท ในขณะที่สินทรัพย์ที่เป็นเงินสดก็ลดลง 25,000 บาททำให้ยอดรวมของสินทรัพย์ทั้งหมดไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ ส่วนฝั่งหนี้สินกับทุนก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย และสุดท้ายข้อที่ 3 ครับ ธุรกรรมนี้มันแสดงให้เราเห็นหลักการที่สำคัญที่สุดของการบัญชีเลย นั่นก็คือสมการที่ว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ มันจะต้องสมดุลเสมอ ซึ่งในเคสนี้การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแค่ภายในฝั่งสินทรัพย์เท่านั้นเอง สรุปก็คือ การใช้เงินสดซื้อสินทรัพย์ มันก็คือการเปลี่ยนสินทรัพย์รูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง โดยที่ยอดรวมของสมการบัญชีไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยครับ